สำหรับแอปต่างๆนะฮะอย่างพวกแอปธนาคารหรืออะไรเงี้ยนะครับก็เฟรมแล้วก็กันสั่นได้อีกด้วยนะครับผมสามารถที่จะปรับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 2K 30 เฟรมนะครับผมแต่ว่า
Double kill. Triple kill.
มาใหม่กันอีกแล้วนะครับกับนวัตกรรมใหม่ๆจากเจ้าตัว Infinix Hot 50 Pro Plus เครื่องนี้นะครับผมที่ให้ CPU ตัวแรง Helio G100 นะครับมาพร้อมกับจอ Curve 3D นะครับผมขนาดใหญ่ที่บางที่สุดในโลกนะครับเพียงแค่ 6.8 มิลเท่านั้นเองนะครับผมดีไซน์ก็สวยหรูดูดีเบาพกพาสะดวกเพียง 162 กรัมนะครับผมเบาบางสักขนาดนี้มีอะไรดีๆอีกบ้างเราไปดูกันครับ จุดเด่นที่เขาชูเลยนะครับก็คือเจ้าตัวเครื่องของเขาเนี่ยทำมาได้บางมากๆเลยนะครับเพียง 6.8 มิลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เบามากๆอีกด้วยนะครับเพียง 162 กรัมนะฮะถืออยู่ในมือเนี่ยไม่รู้สึกถึงความหนักเลยนะครับยังรู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งด้วยนะฮะด้วยสถาปัตยกรรมการออกแบบของเครื่องแบบ Titan Wing ของเขานะฮะทำให้ทั้งบางแล้วก็เบาแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับไอ้บางเบามันดียังไงอันแรกเลยที่ผมรู้สึกก็คือเวลาที่พกพานะครับผมไปไหนเนี่ยมันก็คล่องตัวดีนะครับดึงออกมาใช้งานได้เร็วนะฮะพกพาไม่เกะกะเวลาที่คุณถือใช้งานนานๆหรือเล่นเกมนานๆอะไรเงี้ยนะครับดูซีรีส์ก็ไม่เมื่อยมือมากเท่าเดิมนะฮะทำให้ใช้งานเจ้าตัว Infinix Hot 50 Pro Plus ตัวนี้เนี่ยได้ยาวนานแล้วฮะแล้วก็แม้จะมีเครื่องที่บางเฉียบขนาดนี้แต่เขายังให้แบตเตอรี่มามากถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะฮะทำได้ดีจริงๆปกติเวลาที่เราเจอเครื่องบางก็อาจจะต้องยอมแลกกับความจุของแบตเตอรี่ที่มันลดลงนะแต่ว่าเจ้า Infinix Hot 50 Pro Plus เครื่องนี้นะฮะกลับทำให้บางมากได้แต่ว่าให้ความจุที่เยอะเท่าเดิมได้ครับแล้วก็แบตของเขาเนี่ยอึดถึกทนใช้งานได้นานด้วยนะครับใช้งานทั้งวันได้สบายเล่นเกมได้ยาวๆและแบตเนี่ยก็ยังทำให้ทนทานใช้งานได้มากถึง4ปีเลยทีเดียวนะครับนวัตกรรมด้านแบตของ Infinix เขาก็ทำมาได้ดีจริงๆครับตอนนี้ก่อนจะไปพูดถึงข้อดีอื่นๆนะฮะเรามาดูที่ราคาเปิดตัวของเจ้ารุ่นนี้กันก่อนนะฮะ เจ้า Infinix Hot 50 Pro Plus ตัวนี้นะฮะเปิดมาในราคาเพียง 6,499 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเริ่มวางจำหน่าย 31 ตุลาคมนะฮะมีอีกตัวที่เปิดตัวมาด้วยก็คือตัว Infinix Hot 50 Pro นะครับผมเปิดราคามาที่ 5,499 บาทนะครับหากคุณแบบไม่ชอบจอโค้งนะฮะจอตัวของเจ้าตัว Infinix Hot 50 Pro ก็เป็นจอแบนนะฮะเผื่อคุณจะชอบแบบนั้นทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยใช้ CPU Gaming แบบ Helio G100 นะฮะที่มีความแรงที่เท่ากันทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับผม Infinix Hot 50 Series เนี่ยนะครับก็มีวางจำหน่ายที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับผมแล้วก็ช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Shop Lazada หรือว่า Shopee นะครับผมแล้วก็พิเศษนะครับทางออนไลน์แพลตฟอร์มเนี่ยมีโปร 11 11 นะครับผม Infinix Hot 50 Pro Plus เนี่ยจะลดจากราคาเต็ม 6,499 บาทเหลือเพียง 5,599 บาทเท่านั้นเองนะครับคุ้มค่ามากๆเลยนะครับพร้อมของแถมเนี่ยเป็น box set มูลค่า 999 บาทด้วยนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ Free Fire item นะครับในทุกกล่องนะครับมูลค่า 750 บาทอีกด้วยนะครับผม รุ่น Hot 50 Pro Plus เนี่ยจะมี 3 สีให้เลือกก็คือ Titanium Grey นะฮะที่ผมถืออยู่นี่นะครับผมแล้วก็ตัว Sleek Black นะครับผมสีดำแล้วก็ Dreamy Purple นะครับสีม่วงอ่อนๆสวยๆนะฮะสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ วัสดุสีผิวด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นแบบเหมือนทรายละเอียดนะครับผมลูบแล้วก็รู้สึก feeling ดีนะแล้วก็ไม่มีรอยนิ้วมือด้วยนะครับผมแล้วก็มีความระยิบระยับสวยงามดีอยู่นะครับผมในรุ่น Infinix Hot 50 Pro เนี่ยก็จะมีจำหน่ายเพียงแค่ 2 สีก็คือ Titanium Grey แล้วก็ Sleek Black นะครับผม สำหรับตัว Infinix Hot 50 Pro Plus นะฮะเขาก็ให้จอหลักหมื่นมาเลยนะเป็นแบบ 3D Curve นะครับดูแล้วเหมือนพวกรุ่นแพงๆเลยนะครับหน้าจอมีขนาดใหญ่อยู่ที่ 6.78 นิ้วนะฮะแล้วก็เป็นจอแบบ AMOLED ด้วยนะครับให้ความสดใสของสีที่ดีนะครับผมรองรับสีนะถึง 1,000 ล้านสีเลยทีเดียวรองรับการ refresh จอเนี่ย 120 Hz นะฮะจะเล่นเกมหรือว่าดูคอนเทนต์ต่างๆก็ลื่นๆสบายๆนะฮะให้ความสว่างสูงสุดนะครับ 1,300 nit นะครับจะดูหรือว่าใช้งานกลางแจ้งก็ทำได้ชัดเจนดีนะฮะหน้าจอขนาดใหญ่แล้วก็มีความโค้งเนี่ยทำให้เห็นขอบจอที่บางมากๆเลยนะครับเข้ากับตัวเครื่องที่มันบางเฉียบมากๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ยังมีสแกนนิ้วใต้จอด้วยนะครับผมซึ่งก็สแกนได้เร็วดีนะครับผมหน้าจอก็ยัง touch ได้ดีติดมือนะครับ touch sampling rate เนี่ยสูงถึง 360 Hz เลยนะครับผมและยัง touch จอได้นะครับแม้ว่ามือจะเปียกอยู่ก็ตามหรือว่าจะจอจะเปียกนะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยมีกันละอองน้ำได้ใน rate IP54 นะครับอย่างเช่นคุณกำลังล้างจานแล้วมือเปียกๆหรือว่าฝนตกปล่อยๆกำลังเปียกๆเนี่ยก็ยังทัชจอใช้งานรับโทรศัพท์นู่นนั่นนี่ได้อยู่นะครับผมแล้วก็กระจกจอเนี่ยยังเป็น Corning Gorilla Glass ครับให้ความทนทานแข็งแรงได้แบบมาตรฐานดีครับผมหน้าจอเนี่ยยังรองรับการป้องกันแสงสีฟ้าด้วยนะครับทำให้ดูจอได้สบายตาขึ้นนะครับและยังรองรับ PWM Dimming ถึง 2,160 Hz เลยนะครับช่วยถนอมสายตาในเวลาที่ดูในที่แสงน้อยด้วยนะครับไม่ให้ปวดตานะครับผมจอโค้งเนี่ยก็ยังมีฟังก์ชันกันไม่ให้ทัชลั่นตอนจับโดนขอบจอโค้งด้วยนะครับนี่แหละครับที่ผมบอกว่าเขาให้จอมาในระดับหมื่นจริงๆนะครับเนี่ย ตัวเครื่องนะฮะก็ออกแบบมาสวยงามบางเบานะครับการจับถือถือว่าจับได้พอดีมือเลยนะฮะแต่มันจะรู้สึกวิวๆนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันบางแล้วก็เบามากนะครับผมจับแล้วเนี่ย มันจะแบบกลัวจะหลุดมือเหมือนกันนะบางดีแล้วก็ถ้าใส่เคสที่เขาให้มานะฮะก็จะจับได้ถนัดมือดีขึ้นนะครับผมในส่วนของลำโพงนะฮะเขาก็จะให้มานะครับเป็นแบบสเตอริโอเลยนะครับแล้วก็จูนเสียงโดย JBL ซะด้วยนะครับก็ถือว่าให้เสียงที่ดังดีนะฮะมีเบสเล็กน้อยนะฮะแล้วก็จะเน้นเสียงกลางที่ดังชัดเจนมากกว่านะครับผมยังไงมาลองฟังเสียงของเขาดูกันครับ CPU ของเครื่องนี้นะฮะก็เป็น CPU Gaming ตัวใหม่จาก Mediatek Helio G100 นะฮะก็จะมีฟังก์ชันบางอย่างที่เพิ่มเติมมานิดหน่อยนะฮะที่จะมากกว่า G99 เล็กน้อยครับผม Infinix Hot 50 Pro Plus เนี่ยนะครับก็ผ่านการรับรองการทดสอบด้านความลื่นไหลในการใช้งานนะครับได้ยาวนานถึง 5 ปีเลยนะครับผมตามมาตรฐาน TUV Fluency Certification Test อีกด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะวางใจใช้งานได้อย่างลื่นๆถึง 5 ปีเลยทีเดียวครับผมส่วนแรมที่ให้มานะครับก็จะให้มา8 จิกนะฮะสามารถที่จะ extend นะครับเพิ่มได้อีก8 จิกเลยนะครับทำให้รวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้เป็น 16 จิกเนาะ พื้นที่เก็บข้อมูลภายในก็มีมาให้มากถึง 256 จิกะไบต์เลยทีเดียวนะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับไม่ต้องกังวลว่าเมมจะเต็มง่ายๆนะครับผมแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาขนาด 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับผมถือว่าทำได้ดีนะฮะแล้วก็รองรับชาร์จไว 33 วัตต์ด้วยนะครับสามารถที่จะปรับระบบการชาร์จได้อยู่ 3 ระดับครับซึ่งเขาก็มีที่ชาร์จแล้วก็สายแถมมาให้อยู่แล้วในกล่องด้วยนะครับผมและในกล่องเนี่ยก็จะมีของแถมมีฟิล์มกระจกแล้วก็เคสใส่ให้เลยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อให้ยุ่งยากอีกแล้วด้วยนะครับผมเครื่องนี้นะฮะจะรองรับการใส่ซิมเนี่ยได้2ซิมแล้วยังใส่เมมเพิ่มได้เนี่ยพร้อมๆกันเลยนะครับผมต่อไปเรามาดูประสิทธิภาพในการเล่นเกมกันดีกว่านะครับเจ้าเครื่องนี้นะฮะ
ในการเล่นเกมนะครับเจ้าตัว Infinix Hot 50 Pro Plus นะฮะก็จะมีตัว X Boost อย่างนี้นะครับที่จะคอยปรับการตั้งค่านะฮะนี่ให้เราเน้นการใช้งานยังไงนะฮะถ้าจะเล่นเกมเนี่ยเน้นเป็นโหมดประสิทธิภาพอย่างนี้ไปเลยนะครับ ก็จะปรับพวกการเชื่อมต่อข้อมูลต่างๆนะครับให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมปรับแสงปรับอะไรเนี่ยให้สว่างได้นะครับผม นี่มีป้องกันภาพสั่นไหวการควบคุมระดับ e-sport นะครับผมก็ตั้งค่าได้นะฮะอยากให้มันเร็วขึ้นอะไรยังไงนะครับผม นี่การชาร์จแบบ bypass ก็มีนะครับผมเวลาในกรณีเราแบบว่า จะเสียบสายไปเล่นไปนะครับผมก็ทำให้แบตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องได้รับพลังงานระหว่างการใช้งานด้วยนะครับผมก็ทำให้ความร้อนลดน้อยลงยืดอายุแบตเตอรี่มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็การเล่นเกมต่างๆเนี่ยซ่อนการแจ้งเตือนนะฮะ คือปรับได้หมดเลยนะครับผมนี่บล็อกการใช้ท่าทางต่างๆ การควบคุมการเอียงนะฮะ ก็ทำให้เราแบบว่าเล่นเกมได้เพลินมากขึ้นนะฮะไม่มีอะไรมาติดขัดนั่นเอง
อย่างเกมที่ผมได้ลองเล่นนะฮะอย่าง Genshin Impact เนี่ย frame rate ก็ค่อนข้างลื่นไหลดีนะฮะหากคุณปรับอยู่ในระดับต่ำนะฮะเพราะว่าเกม Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมที่ปกติจะกินทรัพยากรเครื่องสูงมากๆเลยนะครับผมถ้าเป็นสมัยก่อนเจ้าซีรีส์ Hot เนี่ยจะใช้ CPU ระดับกลางเล่นไม่ค่อยดีนะฮะเท่าไหร่เลยมันจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะฮะแต่รุ่นนี้เนี่ยให้ CPU ที่เป็น G100 นะฮะที่เป็น CPU ระดับเดียวกับซีรีส์ Note ที่สูงขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะแต่ราคาเนี่ยกลับอยู่แค่ในซีรีส์ Hot เท่านั้นเองนะครับผมจึงทำให้การเล่นเกมนี้นะครับผมทำได้ดีระดับหนึ่งนะฮะไม่กระตุกให้ว้าวุ่นใจนะครับผมเล่นได้เรื่อยๆยาวๆอุณหภูมิของตัวเครื่องเนี่ยก็แค่อุ่นๆเท่านั้นเองนะครับผมว่าเขาจัดการความร้อนได้ดีนะ แม้ว่าตัวเครื่องจะออกแบบมาได้บางนะครับผมด้วย Ultra Crystalline Graphite นะฮะที่เขาใส่มาให้ถึง 2 จุดนะผมว่าช่วยได้เยอะจริงๆ ไม่ว่าจะลองเล่นยาวๆนะครับหรือว่าไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ร้อนมากเลยนะครับใช้งานต่อได้ยาวๆเลย อย่างเกม ROV นะฮะก็รักษา frame rate ได้ดีนะฮะอยู่ในระดับ 60 fps ได้สบายๆ อาจจะมีตกมาบ้าง 58 59 นะครับตอนที่แบบปะทะกันเยอะๆนะฮะแต่ก็ไม่บ่อยครับ ถือว่าเล่นได้ดีท้าได้ดีนะฮะอีกเกมหนึ่งเลย
Legendary! You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
หรือว่าจะแม้แต่เกม PUBG หรือว่า Free Fire นะครับผมก็เล่นได้ลื่นไหลเลยนะครับเล่นได้สบายไม่กระตุกจากการตั้งค่าที่เราปรับกลางๆนะถือว่าเล่นได้สบายๆแน่นอนเลยนะครับผมก็คือแบบการเคลื่อนตัวยิงอะไรเงี้ยนะครับถือว่าลื่นไหลนะครับไม่พลาดไม่อะไรง่ายๆนะครับผม และที่ต้องชมเลยนะครับก็คือตัวไจโรของเขานะฮะที่ให้มาค่อนข้างดีเลยเล่นเกมที่ต้องใช้การเอียงเครื่องนะครับผมอย่างเกม Asphalt เนี่ยทำได้ดีนะฮะ control ได้ง่ายไม่ช้าไม่หน่วงนะครับทำงานได้ทันตามการพลิกมือของเราเลยนะครับทำให้เล่นเกมได้สนุกมากยิ่งขึ้นครับ และฟังก์ชันเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Bypass Charge นะครับผมในขณะที่คุณจะเล่นเกมหรือใช้งานอื่นๆก็ตามทีนะฮะ ในระยะยาวๆเลยเนี่ยแบตอาจจะไม่พอคุณก็ยังสามารถที่จะเสียบชาร์จไปและใช้งานไปด้วยนะครับผม โดยไฟเนี่ยจะเข้าสู่ตัวเครื่องโดยตรงเลยนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปชาร์จแบตเตอรี่นะฮะทำให้ถนอมแบตแล้วก็ความร้อนเนี่ยลดน้อยลงด้วยนะครับผมด้วยความบางเบาของเครื่องนะฮะการเล่นเกมนานๆโดยที่ไม่เมื่อยมือเนี่ยก็อาจทำให้เราต้องใช้บายพาสชาร์จบ่อยๆก็ได้นะครับผมพอจะได้เล่นยาวๆเพลินๆเลยนั่นเองนะครับ
Killing spree!
สำหรับแอปต่างๆนะฮะอย่างพวกแอปธนาคารหรืออะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าโหลดมาใช้งานได้สบายๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับผม ในส่วน OS ของ Infinix Hot 50 Pro เนี่ยก็คือตัว XOS 14.5 นะครับบนพื้นฐานของ Android 14 ครับผมสามารถที่จะอัพได้ถึง 15 เลยนะครับเขายืนยันมานะฮะแล้วก็ยังอัปเดต Patch Security ให้อีก 2 ปีด้วยนะครับผมก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับผมพัฒนามาได้ดีเลยมีความสากลมินิมอลนะครับดูง่ายนะครับผมทำงานลื่นไหลแจ้งเตือนได้ดีนะครับผมมีฟังก์ชันที่แบบอำนวยความสะดวกหลายอย่างเลยนะครับผม อย่างเช่นฟังก์ชัน Xclone นี่นะครับสามารถที่จะโคลนแอปโซเชียลต่างๆนะฮะเผื่อคุณจะใช้ได้หลาย Account นะครับผมแล้วก็ในส่วนของDynamic Bar ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวแจ้งเตือนเล็กๆนะฮะที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูต่างๆเนี่ยได้ด้วยนะครับจิ้มเข้าไปแล้วก็ขยายออกมาให้เรา control ง่ายนะครับโดยที่เราไม่ต้องปิดหน้าจอหลักใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของ AI นะครับ Forex เสียงตรงนี้นะครับสามารถที่จะสั่งงานต่างๆของเครื่องได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอปต่างๆอะไรเงี้ยนะครับผมหรือว่าแปลภาษาตัวนี้นะครับสามารถที่จะเลือกการแปลภาษาเนี่ยได้เยอะมากเลยนะครับนี่ โหเยอะจริงนะครับผมก็ทำให้การใช้งานต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นนะครับผมนี่แปลเป็นอะไรต่างๆได้แล้วก็มีในส่วนของAI นะครับผมนี่ AI สมมติว่าเราอยากจะลบนะครับผมนี่เลือกตัวลบได้ก็มีมาให้นะครับ ลบคนข้างหลังออก อ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะคนก็หายไปแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เนียนมากนะครับผม ในส่วนของเรื่องการถ่ายรูปนะฮะเจ้าตัว Infinix Hot 50 Pro ตัวนี้เนี่ยก็ให้กล้องหลังมาในขนาด 50 ล้านพิกเซล f-stop 1.6 เลยนะครับถือว่ารูรับแสงเนี่ยกว้างดีทีเดียวนะฮะแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.2 ครับผมคือถ้าจะให้เทียบกับเจ้าตัว Hot รุ่นเก่าๆถือว่ากล้องเขาพัฒนาขึ้นมาได้ดีครับรายละเอียดในรูปเนี่ยดูดีขึ้นสีสันดีขึ้นนะครับผมถ่ายคนก็โอเคนะถ่าย portrait ตัดขอบได้เนียนขึ้นนะครับผมดึง HDR ภาพที่ burn out ออกไปเนี่ยกลับมาได้ดีถ่ายอาหารอาจจะต้องปรับแสงขึ้นนิดนึงนะครับผมก็จะดูโอเคแล้วก็ถ่ายภาพวิวเนี่ยถ้าแสงดีๆก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะครับผมก็ปรับ Full HD นะฮะได้ 30 เฟรมแล้วก็กันสั่นได้อีกด้วยนะครับผมสามารถที่จะปรับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 2K 30 เฟรมนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากถ่ายลื่นๆก็ Full HD 60 เฟรมก็ยังถ่ายได้นะครับผมโหมดของการถ่ายรูปต่างๆก็จะมีดังนี้นะฮะโหมดแรกภาพยนตร์ถ่ายแล้วก็ตัดต่อตามหลักของเขาเลยนะครับผมแล้วก็วิดีโอนะครับผมสามารถที่จะถ่ายแบบ 2K ได้นะครับผมความละเอียดสูงสุดแล้วก็กันสั่นได้นะฮะแล้วก็ มีปรับนี่หน้าเนียนหน้าใสได้นะครับผมนี่แล้วก็เบลอหลังได้อะไรอย่างนี้นะครับ ปรับฟิลเตอร์ต่างๆได้นะครับผมนี่ปรับแล้วมันก็เห็นความต่างชัดเจนอยู่นะ แล้วก็ซูมได้สูงสุดนะครับ 10 เท่านะครับผมวิดีโอนะครับ ในส่วนของ AI Camera นะฮะหรือว่าโหมดถ่ายรูปธรรมดาเนี่ยสามารถที่จะซูม 2x ได้โดยไม่สูญเสียรายละเอียดนะครับผมแล้วก็ซูมได้สูงสุดเนี่ย 10 เท่าเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับการถ่าย 50 ล้านได้นะครับผมแบบความละเอียดเต็มๆเลยนะอย่างนี้ก็ได้ปรับสัดส่วนอัตราส่วนได้ 16:9 4:3 1:1 อะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของภาพ Portrait เนี่ยสามารถที่จะปรับเบลอได้ตามต้องการ แต่ว่า ปรับเบลอพร้อมกับเปิดโหมด Beauty ไม่ได้นะฮะลองเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผม แล้วก็ สามารถที่จะถ่าย Portrait 2x ได้นะครับทำให้แบบไม่ต้องไปใกล้หน้าคนมากนะครับ หน้าก็จะไม่อ้วนมากนะครับผม แล้วก็ในส่วนของโหมดประสิทธิภาพในที่มืดก็ถือว่าถ่ายแล้วดีนะฮะให้รายละเอียดของภาพเนี่ยได้มากขึ้นเลยนะครับผมเห็นชัดเจนเลยนะครับผมถ่าย 2x ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพิ่มเติมก็ slow motion time lapse ถ่ายวิดีโอคู่นะครับผมหรือว่า Sky Shot ตัวนี้ก็ถ่ายแล้วแบบท้องฟ้าเปลี่ยนได้ดีเหมือนกันนะครับผมดูเนียนดู แล้วก็ในโหมดมืออาชีพปรับ EV S นะฮะเรียกว่าความเร็วชัตเตอร์เนาะแล้วก็ ISO นะครับผม แล้วก็ white balance ได้นะครับโฟกัสได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ขึ้นอยู่ว่าคุณปรับเองเป็นถนัดไหมอะไรเงี้ยนะครับ ถือว่าเขาให้มาครับ ในส่วนของกล้องหน้านะฮะเขาก็จะมีจุดเด่นเลยที่เขาทำมาตลอดก็คือตัวแฟลชนะครับผมนี่สามารถที่จะเปิดแฟลชได้นะฮะแล้วก็ปรับความสว่างได้ 3 ระดับด้วยนะครับผมก็ช่วยได้นะฮะในกรณีที่แบบว่า จะถ่ายในที่แสงน้อยหรือแสงมืดๆนะครับผมตัวนี้ถือว่าทำให้ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยก็เห็นรายละเอียดมากยิ่งขึ้นอยู่พอสมควรเลยนะครับผมกล้องหน้าเนี่ยก็ถือว่าถ่ายได้ละเอียดดีนะเปิดออกมาดูปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยนะฮะก็ถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับ มีการแต่งแบบพวกแต่งนงแต่งหน้าให้ด้วยนะครับ ฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ถือว่าเขาให้มาโอเคนะฮะสีผิวเนี่ยถือว่าใช้ได้ครับ
ก็ถือว่าเป็นนิยามใหม่ๆสำหรับ เกมมิ่งโฟน นะฮะที่เขาออกแบบมาให้บางๆนะครับผมก็ตัวนี้ถือเป็น gaming phone ระดับกลางราคาไม่แพงที่ออกแบบมาบางและเบามากนะครับผมให้สเปคจอดีซะด้วยนะครับหากใครที่ต้องการใช้สมาร์ทโฟนสำหรับใช้งานทั่วไปก็ได้ดีนะครับดูหนังฟังเพลงและต้องการเครื่องที่ไม่แพงมากพกพาสะดวกนะฮะจับถือสบายออกแบบเครื่องสวยๆนะฮะ Infinix Hot 50 Pro Plus เครื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าให้คุณได้อยู่นะครับหากสนใจกดลิงก์เข้าไปดูรายละเอียดนะครับสีที่ต้องการราคาโปรโมชั่นต่างๆจากวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ในการหาข้อมูลเครื่องที่ถูกใจคุณนะครับผมสำหรับวันนี้ iCareuphone ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ